สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรัก การงาน การเงินนะคะ ของราศีมังกรค่ะ ราศีมังกร ราศีแห่งความอดทนนะคะ รอบคอบเพื่อความเป็นผู้นำและทรัพย์สมบัตินะคะ ท่านที่เกิดระหว่างในช่วงวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ ธาตุประจำราศีเป็นธาตุดินนะคะ สีนำโชคของราศีมังกร สีเทา สีน้ำเงินเข้ม สีม่วงคราม สีดอกอัญชันค่ะ สถานที่ถูกโฉลกของราศีมังกรนะคะ ก็จะเป็น ที่เก็บเครื่องมือ ในการกสิกรรมนะคะ ที่เลี้ยงแกะคอกวัวหรือที่ขังลูกวัวนะคะ โรงขายไม้กระดาน โรงเก็บรถไถนานะคะ คอกสัตว์และทุ่งหญ้า ห้องใต้ดินเหมืองแร่นะคะ แล้วก็โรงถ่าน สำนักงานป่าไม้ สถานที่ใกล้สวนสาธารณะนะคะ บ้านโบราณ โรงงานปุ๋ย ร้านจำหน่ายพันไม้นะคะ แปลงเพาะต้นไม้ โรงงานเลี้ยงวัวนะคะ ไร่นาสวนร้านขายหีบศพ โรงโม่หินนะคะ โรงงานปูนซีเมนต์ โรงงานกระเบื้อง เคลือบดินเผา โรงเลื่อยจักร กระทรวงเกษตรนะคะ และกรมที่ดิน เหมาะกับราศีมังกรนะคะ จะทำให้เกิดประโยชน์กับ คน มังกรนะคะ เอาละค่ะ เรามาดู ความรัก การงาน การเงินนะคะ ของราศีมังกรช่วงระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 11 เมษายนนะคะ ว่า จะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ การอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย อย่าเพิ่งนำไปตัดสินใจนะคะ สิ่งที่ดีก็รับไว้ สิ่งที่ไม่ดีก็ ปล่อยมันไปนะคะ อย่าซีเรียสกับ อยู่กับ เขาเรียกว่าให้เราดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ แน่นอนกว่า แต่นี่เป็นการอ่านทั่วไปเท่านั้นนะคะ ดูกันเป็นแนวทางเนาะ เอาละค่ะ เรามาดูไพ่กันเลย ไพ่แม่หมอมีทั้งหมด 10 ใบนะคะ ไพ่ประจำหรือความรู้สึกของคุณช่วงนี้ได้4ไม้ 4ถ้วยค่ะ 4ถ้วยมาพร้อมกับ The World คุณอาจจะมีความรู้สึกเบื่อๆเซ็งๆในช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าอยาก อยากจะ ทำอะไรที่ดีมากกว่านี้นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจบางอย่าง ที่ผ่านมา อาจจะมีการตัดสินใจหรือว่าตรงจุดนี้ ดีพอหรือเปล่าสำหรับเราหรือว่า เรายังไม่รับ กำลังพิจารณา ด้วยเหตุที่ว่ามี Judgment เข้ามาในตำแหน่งของหัวหน้างานและก็ตำแหน่งผู้ใหญ่ด้วย Judgment เป็นไพ่ที่ เข้ามากระตุ้นเรานะคะ ให้มีความคิด นะคะ ให้มีความคิดที่แปลก หรือว่ามีความคิดที่ว่าอาจจะอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม อาจจะมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่บางครั้งก็อาจจะไม่สามารถควบคุมได้ คุณรู้สึกแบบอยู่ดีๆคุณก็เบื่อเบื่อเซ็งๆ อะไรประมาณนี้นะคะ หรือมีความรู้สึกว่ามี สเตรนเข้ามานะคะ สเตรนก็อาจจะ เกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะ บางท่านอาจจะเจอสถานการณ์ที่มีเรื่องราวที่กดดันคุณอยู่หรือเปล่า ทำให้คุณอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกเหนื่อย รู้สึกไม่ค่อย เบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากจะปรับเปลี่ยน อะไรให้มันดีกว่าเดิมนะคะ สภาพจิตใจของคุณอยู่ในช่วงประมาณนี้หรือเปล่านะคะ ราศีมังกร และสิ่งที่คุณกำลังจะเจอคือความรู้สึกมันมีสามดาบเข้ามาเหมือนคุณรู้สึกอกหักลึกๆ หรือรู้สึกแบบ ไม่พึงพอใจนั่นเองนะคะ ในความรู้สึกแต่จริงๆแล้วมี judgment เข้ามานั่นคือหมายถึงมีเขาเข้ามากระตุ้นให้คุณรู้สึก อยากจะกระตือร้นในการทำงานมากกว่าเดิม เพราะไพ่รวมทั้งหมดมี 10 เหรียญเข้ามาในตำแหน่งผลรวมทั้งหมดของราศีมังกรในวีคนี้นะคะ คุณกำลัง ผลรวมทั้งหมดคุณอาจจะได้โชคลาภอาจจะได้เงิน อยากได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีโอกาสที่คุณจะจับเงิน นะคะ ความรู้สึกของคุณคือคุณต้องขยันมากกว่าเดิมอ่ะ คุณอยากได้เงิน คุณอยากได้อะไรที่สมบูรณ์มากกว่าเดิมในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องของความการเงิน ความมั่งคั่งของอนาคตประมาณนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณกระตุ้น คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีแรง มีพลังนะคะ ในการที่จะหาเงินก็เป็นไปได้ ความรู้สึกของคุณเลยรู้สึกว่าจุดนี้คุณยังไม่ดีพอ คุณอยากจะหารายได้มากกว่าเดิม มีช่องทางหาเงินมากกว่าเดิม หรือจุดที่คุณอยู่มันรู้สึกว่ามันนิ่งไป มันน่าเบื่อไปอะไรประมาณนี้นะคะ ราศีมังกร จุดสำคัญของคุณคือจุดเป้าหมายของคุณคือ3เหรียญ 3เหรียญคือ การร่วมมือ การงาน หรือว่างานส่วนตัวของเราเอง งานฝีมือ งานที่มาจากจินตนาการของเราเอง ความสามารถของเราเองประมาณนี้ หรือว่าหุ้นก็ได้ คุณกำลังคิดจะสร้างงาน คิดอยากจะมี ธุรกิจเป็นของตัวเองก็เป็นไปได้หรือว่างานฝีมืองานที่มาจาก การลงมือทำของตัวเองนะคะเป็นฝีมือของตัวเองประมาณนั้นคุณอาจจะมี ความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณกระตือรือร้นในเรื่องของอยากทำงาน องค์ประกอบโดยรวมแล้ว ครอบครัวแล้วก็เพื่อนมิตรสหายก็คอยช่วยเหลือคุณอยู่มีความสมบูรณ์อยู่ตรงนั้นนะคะเขาคอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของการงานส่งเสริมคุณนะคะให้คุณมีความสำเร็จ ในเรื่องของ ประสบความสำเร็จในชีวิตเขาพยายามที่จะช่วยผลักดันนะคะช่วงนี้ถ้าหากคุณมีปัญหาคุณขอความช่วยเหลือจากเพื่อนมิตรสหายแล้วก็ จากคนในครอบครัวคุณได้นะคะเขาคอยช่วยเหลือเขาต้องการเห็นคุณประสบความสำเร็จ นะคะแต่ว่าและขณะเดียวกันช่วงนี้ใจของคุณก็เป็นเมจิเชียนก็คืออยากจะสร้างนะคะอยากจะผลิตอยากจะ เขาเรียกว่ามีพลังเกิดขึ้นในใจของคุณคุณอยากจะกระตือร้นนะคะในการหาเงินเพราะว่า10เหรียญก็เข้ามาเช่นเดียวกันเนาะคือความสำเร็จอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากให้ชีวิตตัวเอง มีความมั่นคงมั่งคั่งมากกว่าเดิมประมาณนี้นะคะในช่วงนี้คุณมีแรงบันดาลใจในการสร้างอนาคตค่ะคุณอยากจะทำงานและใจของคุณก็พยายามที่จะสร้างพยายามที่จะปรับมีพลัง มีความรู้สึกกระตือรือร้นนะคะอยากจะทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองในวีคนี้ ที่พิเศษนะคะแต่เรื่องสภาพจิตใจของคุณคุณรู้สึกว่า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มีการตัดสินใจมีการคิดทบทวน จะขออภัยนะคะ judgment เข้ามาทำให้คุณรู้สึก กระตือร้นนะคะมีความอยากได้อยากเป็นอะไรประมาณนี้นะคะคืออยากได้อยากเป็นในทางที่ดีนะคะเพราะว่าเป็น judgment คือมีผลพวยพ่วงมาจากที่ผ่านมาบุญกุศลของคุณอาจจะช่วยหนุนนำให้คุณนะคะอยากปั่นเงินอยากจะหาเงินเยอะๆอะไรประมาณนี้ค่ะเหตุและผลเข้ามาเกี่ยวข้องที่ผ่านมาคุณอาจจะ นิ่งๆเฉยๆประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีสามดาบเข้ามาอาจมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณขัดใจคุณในสถานการณ์ตอนนี้สำหรับบางท่านนะคะรู้สึกไม่พอใจกับ ตรงที่คุณอยู่ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินแน่นอนนะคะเงินกำลังมาหาคุณได้จากการลงมือทำของคุณการขยันการหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะเป็นจุดที่สำคัญลงมือทำแล้วได้เงินแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของความรัก สำหรับคุณโสดอยู่นะคะคุณโสดอยู่คุณกำลังคัดสรรคัดเลือกอยู่อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะแต่คุณก็ยังดูอยู่นะใจของคุณยังพยายามที่จะแบบอยากเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจนะคะแล้วก็ อยากเจอคนที่ใช่อยากเจอคนที่ถูกใจดังนั้นช่วงนี้คุณอาจจะอยู่คนเดียวหรือว่าคุณยังต้องค้นหาต่อไปประมาณนี้สำหรับคนโสดนะคะ สำหรับคนที่คุยกันอยู่อาจจะมีงอนกันอยู่บ้างนะคะอาจจะมีงอนกันอยู่บ้างแต่ก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันโดยเร็วนะคะ สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้วนะคะช่วงนี้คุณพยายามขยันหาเงินค่ะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ <coughs> สร้างครอบครัวไปด้วยกันทุกอย่าง กำลังจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีถ้าหากว่าคุณอาจจะไม่เข้าใจกันมาก่อนในเรื่องบางเรื่องนะคะแต่ทุกอย่างจะดีขึ้นเพราะว่า10เหรียญ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบกำลังหาเงินกำลังคิดสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะเรื่องสุขภาพก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องของ การควบคุมอารมณ์นะคะคุณอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งๆช่วงนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ก็ควบคุมในเรื่องของ เหตุผลนะคะเกี่ยวกับอารมณ์ของเรานะคะให้ เป็นไปได้ก็อาจจะเหนื่อยกับล้าหรือว่ารู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆทำให้เราไม่มีสมาธิเท่านั้นเองค่ะส่วนเรื่องสุขภาพด้านอื่นก็แข็งแรงดีนะคะแต่เราอาจจะหงุดหงิดอารมณ์แบบแปรปรวนไปหน่อยนึงนะคะอารมณ์ในช่วงนี้เพราะอากาศก็ร้อนด้วยเนาะอากาศกำลังจะเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู3ใบค่ะว่า เรามาดูนะคะว่าไพ่กำลังจะบอกแนวทางอย่างไรในเรื่องของความรักการงานการเงินของราศีมังกรในช่วงระหว่างวันที่ 4-11 เมษายนนะคะว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ ว่าเขาต้องการบอกเราอย่างไรนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาค่ะ Wheel ค่ะ9เหรียญนะคะ9เหรียญความสมบูรณ์ การเงินที่อิสระ ประมาณนั้นนะคะคือต้องการความมั่งคั่ง ต้องการรายได้เพิ่มประมาณนี้นะช่วงนี้เหมือนคุณ เจอแปดดาบเข้ามาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะโดนกดดันบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะคุณต้องการที่อยากจะสมบูรณ์ความสุขในเรื่องของการเงินความมั่งคั่งของเรื่องของการเงินการสร้างอนาคตของตัวเองคุณกำลังมุ่งหานะคะสร้างรายได้ให้มากกว่าเดิม Wheel of Fortune เข้ามาประมาณว่ากำลังจะบอกว่าทุกอย่างคุณกำลังจะได้มาจากการลงมือทำของคุณถ้าคุณขยันคุณก็ได้เงินแน่นอนเลยนะเป็นช่วงที่ดีและดวงของคุณนะคะมีพลังในเรื่องของการเงินด้วยดังนั้นมันไม่ยากนะคะถ้าหากคุณเพิ่มรายได้หรือว่าเพิ่มลงมือทำหลายๆอย่างหรือว่าทำงานหลายๆชิ้นประมาณนี้ค่ะคุณก็โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มากตามไปด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะบางสิ่งบางอย่างอาจจะกดดันคุณอยู่ก็ได้นะคะ เพราะว่ามี8ดาบเข้ามาทำให้คุณรู้สึก ไม่มีทางเลือก มีบางท่านอาจจะต้องใช้เงินก็เป็นได้ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าตรงที่คุณอยู่คุณอยากจะ ต้องการให้มันดีกว่านี้รู้สึกอึดอัดนะคะ อาจจะรับมาจ่ายไปได้แค่นั้น อยากได้นั่นอยากได้นี่อาจจะไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกอึดอัดอยากจะหารายได้ให้มากกว่าเดิมนะคะ คุณพยายามที่จะลงมือทำหรือพยายามที่จะไปเรียนคอร์สอื่นนะคะ เพิ่มให้มีทักษะในการหาเงินมากกว่าเดิมประมาณนี้นะคะ คุณกำลังมองไปที่อนาคตและการสร้างเงินค่ะในวีคนี้นะคะ แล้วก็ ส่งผลอำนวยให้กับคุณเช่นเดียวกัน ทุกอย่างได้จากการลงมือทำนะคะ เมื่อคุณลงมือทำแล้วช่วงนี้ราศีมังกร คุณจะสามารถที่จะ ทำมันได้ดีและก็ได้อย่างที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จ กับการหน้าที่การงานของคุณนะคะ ในวีคนี้สำหรับ ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ สำหรับแม่หมอวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและก็กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอ แม่หมอต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือติเตือนอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แม่หมอยอมรับทุกคำติเตือนนะคะ แล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไข ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เดี๋ยววีคหน้าเราไปดูใหม่ว่า เราจะเด่นด้านไหนโชคลาภมาอย่างไรนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรต่อไปประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ